กรงนี้ไม่มีรัง
ไม่มีครับ
เขา
<laughs> ตัวผู้ครับ
เราพูดแล้วจะเขาจะผสมกับใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ เมื่อก่อนนี่ขาม
สามตัวด้วยกันเหรอ
สามตัวด้วยครับเลยจิบตัวเนี้ยเลยไม่กล้าตุกติกตัวนี้
ตัวไหนจิกตัวนู้นจิก
ตัวนี้จิบสองตัว เมื่อก่อนนี่มีหกตัว
แล้วกัน อ๋อ แล้วอีกสามตัวไปไหนอะ
สามตัวนี่โดนหมูนี่จิบ
โดนหมุน
แล้ว มันเป็นตัวเล็กทั้งหมดเลย
ทำไมดุ ทำไมดุขนาด แล้วเข้ามาจากไหนกันเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบครับ ไปจับพม่าตัวหนึ่งตัวไหนผมไม่รู้
อ๋อ
แล้วเจ้านายเขาให้มา
เขากินอะไรคะมะละกอ
มะละกอครับ มะละกอก็กินกล้วยก็กินนะครับ
วันละวันหนึ่งกินกี่มื้อ
ก็ให้ตอนเช้าครับเพราะว่ามีเม็ดเขียวนะครับ
ให้แต่ตอนเช้า
ครับ
แสดงว่าเขาก็รู้จักสินะ
ครับ
อ่า ตัวนี้มาใกล้ๆเมื่อกี้ให้กินก็ไม่กิน